ไม่แฟร์เลยว่าไหมครับ ที่ธรรมชาติเนี่ยสร้างของอร่อยขึ้นมาพร้อมกับโทษอันมหาศาล แต่อาหารที่ดีต่อสุขภาพเนี่ยกลับดูน่าดึงดูดน้อยกว่ามากครับ แล้วสงสัยไหมครับว่าทำไมของหวานของมันแล้วก็ของอ้วนๆทั้งหลายเนี่ยมันถึงอร่อยถูกใจเรามากขนาดนี้ครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไร อันดับแรกเนี่ยเราต้องเคลียร์กันก่อนนะครับว่าผมกำลังพูดถึงอาหารที่มีสารอาหารสำคัญอยู่น้อยครับ เช่นพวกวิตามินแร่ธาตุไฟเบอร์ แต่กลับมีเกลือน้ำตาลแล้วก็ไขมันอยู่มากครับ ตัวอย่างอาหารประเภทนี้นะครับ ก็เช่นพวกเค้กโดนัทชานมไข่มุก ของทอดหรือว่าเนื้อติดมันเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆ อืม แค่ฟังก็หิวแล้วใช่ไหมครับ แล้วทำไมเราถึงอยากกินของเหล่านี้นักนะ จริงๆมันก็มีหลายเหตุผลประกอบกันมากนะครับ แต่ว่าผมจะเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆเนี่ยเพียงสามข้อเท่านั้นครับ ข้อแรกเนี่ยก็คือเหตุผลเรื่องของวิวัฒนาการนั่นเองครับ หากเราย้อนกลับไปยังอดีตนะครับ ช่วงที่มนุษย์ยังคงหาของป่าล่าสัตว์อยู่เนี่ย บรรพบุรุษของเราก็ต้องเสี่ยงตายออกไปหาอาหาร ซึ่งมันก็หายากมากนะครับ ไหนจะต้องระวังสัตว์ร้าย ไหนจะต้องออกแรงล่าสัตว์อีก ทีนี้สมมุตินะครับว่าเราล่าหมูได้สักตัวหนึ่งเนี่ย ของเหล่านี้ก็จะอุดมไปด้วยไขมันแล้วก็น้ำตาลที่หาได้ยากกว่าพืชที่เก็บกินง่ายๆครับ แล้วมนุษย์เราในยุคนั้นเนี่ยก็จำเป็นต้องใช้พลังงานจากสิ่งเหล่านี้มากครับ เพราะว่าเราต้องวิ่งต้องล่าสัตว์อยู่ตลอด สมองของเราเนี่ยก็เลยวิวัฒนาการให้เรารับรู้ได้ทันทีเลยนะครับว่าโอ้โห นี่มันสุดยอดแหล่งรวมแคลอรี่เลยนะ แล้วก็หลั่งฮอร์โมนโดปามีนออกมานะครับ ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับได้รางวัล แล้วก็โหยหาสิ่งเหล่านี้อีกครั้งหนึ่งครับ ในสมัยนั้นเนี่ยต่อให้กินมากเกินความจำเป็นเนี่ยแต่ว่าการเก็บแคลอรี่ส่วนเกินเอาไว้เนี่ยก็ยังช่วยเพิ่มโอกาสในการเอาชีวิตรอดนะครับ เพราะมันจะมีบางช่วงที่เราไม่สามารถหาอาหารได้เช่นกัน สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เลยถูกส่งต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมในปัจจุบันครับ ของหวานของมันของเค็มเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์ชอบอยู่แล้วใช่ไหมครับ จากการส่งต่อกันมา ทีนี้พอมีความต้องการเยอะเนี่ยมันก็เลยมีคนทำออกมาขายเยอะขึ้นทำออกมาจำหน่ายมากขึ้น ของเหล่านี้เนี่ยก็จึงทั้งหาง่ายแล้วก็มักจะราคาถูกกว่าอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากครับ แล้วของเหล่านี้เนี่ยก็อร่อยถูกใจเรามากนะครับ รสชาติจัดจ้านหวานมันเค็มครบเครื่องเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเวลาเรากินของเหล่านี้เป็นประจำเนี่ยมันก็จะกลายเป็นนิสัยของเราครับ สิ่งนี้เป็นปัญหามากที่สุดครับ เพราะมันแก้ยากมากนะ เพราะเราเคยชินกับการที่เรามีอาหารเหล่านี้อยู่ในชีวิตประจำวันไปซะแล้วครับ แล้วข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็ความเครียด สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะกระตุ้นให้เราเนี่ยโหยหาอาหารหวานมันเค็มมากขึ้น มีใครเป็นบ้างไหมครับ วันไหนที่นอนไม่หลับเนี่ยวันรุ่งขึ้นก็จะหงุดหงิดกินเยอะอารมณ์แปรปรวนไปหมด ซึ่งไม่แปลกนะครับ เพราะมันมีการศึกษาพบว่าการนอนไม่พอเนี่ยมันส่งผลต่อฮอร์โมนหลายชนิดจริง ฮอร์โมนเกรลินนะครับ หรือว่าฮอร์โมนควบคุมความหิวที่มันจะเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็เลปตินนะครับ ฮอร์โมนที่ระงับความอยากอาหารเนี่ยมันก็จะลดลง หรือบางคนเครียดนะครับก็จะใช้การกินเนี่ยเพื่อหนีจากความเครียดตรงหน้า นึกถึงเวลาเราทำงานสักชิ้นหนึ่งที่โอ้โหเราเครียดมากเนี่ยเราก็อาจจะอยากลุกออกไปเพื่อหาขนมกินนะครับหนีจากงานสักครู่หนึ่งก็ยังดี แต่แม้การกินอาหารเหล่านี้มันจะช่วยให้เรามีความสุขหรือว่าคลายเครียดได้ในระยะสั้นนะครับแต่ก็อย่าลืมนะว่าผลเสียที่ตามมาในระยะยาวเนี่ยมันมีมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นการทำให้ความเครียดเพิ่มสูงขึ้นทำให้รู้สึกอ่อนเพลียเสียสมาธิง่ายนะครับรวมถึงเพิ่มความเสี่ยงสารพัดโรคร้ายแรงนะครับเช่นโรคเบาหวานโรคหัวใจแล้วก็โรคอ้วนอีกแต่ถ้าเกิดจะให้เลิกกินของเหล่านี้ไปเลยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าขอตายดีกว่าจริงไหมครับ
No! God, please, no!
ดังนั้นเนี่ยผมขอแนะนำวิธีที่ประนีประนอมกว่านั้นมากครับแล้วก็ยังดีต่อสุขภาพมากขึ้นด้วยข้อแรกนะครับก็คือวางแผนอาหารการกินล่วงหน้าครับ คิดไว้ก่อนเลยนะครับว่าวันต่อไปหรืออาทิตย์ต่อไปเนี่ยเราจะกินอะไรบ้างแล้วก็เตรียมอาหารไว้ล่วงหน้าเลยครับโดยคำนึงถึงสารอาหารที่เราควรจะได้รับเป็นหลักในหนึ่งจานเนี่ยควรจะมีผักและผลไม้เนี่ยสองส่วนโปรตีนหนึ่งส่วนแล้วก็แป้งอีกหนึ่งส่วนครับ หากมื้อไหนที่ไม่ได้กินผักผลไม้เนี่ยก็อาจจะกินเป็นของว่างหรือว่ากินแทนของหวานก็ได้ ส่วนที่เป็นแป้งเนี่ยก็พยายามเลือกข้าวที่ไม่ขัดสีหรือว่าขนมปังโฮลเกรนนะ ส่วนโปรตีนก็สลับกันหลากหลายครับแต่ว่าเน้นเป็นปลาหน่อยก็จะดีครับเพราะเป็นโปรตีนที่คุณภาพดีแต่ถ้าไม่เตรียมการไว้ล่วงหน้าเลยนะครับพอคุณหิวปุ๊บเนี่ยคุณก็อาจจะคว้าของอร่อยที่มันหาได้ง่ายๆตามทั่วไปเนี่ยมากินอีกเหมือนเดิมนะครับ ข้อสองอ่านฉลากก่อนซื้อของกินเสมอ หลักๆเนี่ยก็คือดูนะครับว่าผลิตภัณฑ์นั้นๆเนี่ยมันควรจะแบ่งกินกี่ครั้งแล้วที่เรากินไปแต่ละครั้งเนี่ยมันคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของปริมาณที่แนะนำต่อวันครับ ที่สำคัญก็คือระวังพวกป้ายโฆษณาที่มันเขียนว่าน้ำตาลลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ดีนะครับเพราะมันอาจจะลดลงจากสูตรเดิมก็จริงนะแต่ว่ามันอาจจะยังเยอะอยู่ดีก็ได้ ข้อสามเปลี่ยนวิธีปรุงอาหารหรือวัตถุดิบในอาหารดูครับ สมมุตินะครับว่าคุณเป็นคนที่ชอบกินของทอดเป็นชีวิตจิตใจเลยนะลองเปลี่ยนจากอาหารทอดน้ำมันท่วมๆเนี่ยมาเป็นการใช้หม้อทอดไร้น้ำมันแทนหรือว่าใช้เตาอบดูครับ ข้อสี่ฝึกให้รางวัลตัวเองด้วยอย่างอื่นนอกจากของกินดูบ้างครับ หลายคนเนี่ยทำอะไรสำเร็จทีนะครับก็อาจจะให้รางวัลตัวเองด้วยหมูกระทะนะหรือแม้แต่บางทีวันไหนเจอแบดเดย์เจอวันที่มันแย่ๆมาเนี่ยก็ปลอบใจตัวเองด้วยการกินปิ้งย่างอีก ให้ลองเปลี่ยนมาให้รางวัลหรือปลอบใจตัวเองด้วยวิธีอื่นแทนครับเช่นซื้อเสื้อสวยๆสักตัวหนึ่งนะครับดูซีรีส์สักเรื่อง หรือแม้แต่เพิ่มเวลาพักผ่อนให้ตัวเองเนี่ยก็ยังได้นะครับและข้อสุดท้ายที่หลายคนละเลยไปนะครับก็คือการจัดการความเครียดให้ดีครับ เราจะใช้วิธีการไหนก็ได้ที่เหมาะกับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธิการอ่านหนังสือ การออกกำลังกาย การปล่อยใจว่างๆนะครับ ไม่ต้องคิดอะไร โดยเฉพาะเวลากินอาหารเนี่ย ก็อย่ากินไปทำงานไปนะครับ เพราะมันจะทำให้เราเครียดแล้วก็กินเยอะขึ้นโดยไม่รู้ตัวครับ และนี่ก็คือ ห้า ข้อแนะนำนะครับ ที่จะช่วยให้คุณสามารถลดปริมาณการกินอาหารหวานมันเค็มลงได้ เห็นไหมครับว่ามันไม่ต้องถึงขนาดเลิกไปเลยนะ แค่ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยเนี่ยก็สามารถทำให้คุณกินดีต่อสุขภาพมากขึ้นได้แล้วครับ แม้การลดของอร่อยที่โปรดปรานลงไปเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เจ็บปวดสำหรับใครหลายคนนะ แถมอาหารที่ดีต่อสุขภาพเนี่ยอาจจะยังราคาสูงกว่าด้วย แต่อยากให้คิดแบบนี้นะครับว่าของหวานของมันที่ราคาถูกในวันนี้เนี่ย หากเรากินไปมากๆในระยะยาวเนี่ยมันอาจจะทำให้เราต้องจ่ายราคาแพงขึ้นก็ได้นะครับ แพงจากการต้องจ่ายค่ารักษาสุขภาพกายและก็สุขภาพจิตที่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่สามารถตีค่าเป็นเงินได้เลยครับ ลองปรับจากวิธีที่ผมแนะนำไปก่อนก็ได้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นแล้วก็กินดีขึ้นนะครับ
Learn เพลิน สาระดีๆที่ฟังได้เพลินๆ สนับสนุนโดย เอช ดี มอลล์